สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว Steam นะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับว่าเราจะหา friend code เอาไป add เพื่อน add คนอื่นเข้ามาใน Steam ของเราได้ยังไง ก็มาดูตามนี้เลย อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดโปรแกรม Steam และล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยได้หน้าตาแบบเดียวกับของผมแล้วเนี่ยนะให้เพื่อนๆไปในส่วนของเมนู Steam มุมซ้ายมือด้านบนครับผม จากนั้นไปที่เมนูตั้งค่าหรือว่า Setting ครับ ตรงนี้เลย ในส่วนของเมนูแรกบัญชีตรงนี้นะ มันจะมีรหัสเพื่อนหรือว่า Friend Code อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มทางด้านหลังนะครับคำว่าเพิ่มเพื่อน เขาก็จะขึ้นตัวใหญ่ๆตรงนี้ แล้วเราก็กดคัดลอกไปได้เลยอ่าแบบนี้นะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงมุมขวามือทางด้านล่างนะครับ ตรงคำว่าเพื่อนและแชทตรงนี้นะ ที่เป็นรูปไอคอนคนเนี่ย ให้เรากดขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของที่เป็นรูปไอคอนคนตรงนี้นะครับ ที่มีเครื่องหมายบวกเล็กๆ ให้เรากดลงไปได้เลย อ่ะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้เหมือนกันนะครับ และเพื่อนๆก็กดที่ปุ่มคัดลอกตรงนี้ เอา friend code ไปใช้ได้เลย เอาไปให้คนอื่นเขากรอกแล้วก็ add มาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ